จะได้ขอเรียนเชิญนะคะ ท่านผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ท่านวุฒิชัยม่วงมันนะคะ บริเวณด้านหน้าตรงนี้สักครู่นึงนะคะ วันนี้ท่านผู้อำนวยการนะคะขอเสียงปรบมือให้ท่านด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
นี่นะคะท่านค่ะตรงนี้เลย เดี๋ยววันนี้นะคะ ท่านจะได้มามอบของขวัญให้กับนักท่องเที่ยวทุกท่านแต่ในโอกาสนี้จะขอให้ท่านผู้อำนวยการได้กล่าวนะคะ ต้อนรับปีใหม่ให้กับนักท่องเที่ยวทุกท่านที่มาเที่ยวในวันนี้สักเล็กน้อย
นักท่องเที่ยวและผู้มาเยือนทุกท่านนะครับ มีความสุขนะครับที่สิ่งใดสมปรารถนาทุกประการนะครับเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับแล้วก็พ้นจากภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวงนะครับ เฮงๆรวยๆนะครับซื้อลอตเตอรี่ก็ขอให้ถูกทุกงวดครับผมขอบคุณครับสวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่นะลูกนะสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อเป็นของขวัญนะคะปีใหม่จากท่านผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ของเราน้องหนูคนไหนนะ อยากจะเต้นกับพี่ๆมาสคอตตรงนี้เชิญได้เลยนะคะ ก็รับของขวัญนะคะ จากท่านผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ของเราได้เลยนะคะ ส่งมอบความสุขให้กับนักท่องเที่ยวทุกท่านที่มาเที่ยวสวนสัตว์เชียงใหม่ของเราในวันนี้นะคะ วันปีใหม่ 2566 ปีกระต่ายของเราในวันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุข
ครับ สวัสดีปีใหม่ครับขอบคุณครับสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีปีใหม่เลย สวัสดีปีใหม่นะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีปีใหม่นะลูกนะสวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีปีใหม่เล็กๆน้อยๆครับขอให้โชคดีปีใหม่ครับใหม่นะครับสวัสดีปีใหม่นะครับครับครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับเอาลูกอ่ะโชคดีปีใหม่ เฮงๆรวยๆโชคดีปีใหม่นะครับขอบคุณครับโชคดีปีใหม่ครับขอบคุณนะครับครับ สวัสดีปีใหม่ครับพี่สวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่นะครับโชคดีครับ สวัสดีปีใหม่นะลูกนะโอ้สวัสดีปีใหม่นะครับสวัสดีปีใหม่นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีปีใหม่ครับ สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับพี่สวัสดีปีใหม่โชคดีนะครับโชคดีนะครับลูกอ่ะโชคดีนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับขอบพระคุณมากๆนะครับสวัสดีลูกสวัสดีครับผมสวัสดีปีใหม่นะครับ